สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทาง3ฮานอยจ้าแยกน้อยแยกรอบจ้าน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP เนาะจ้า มื้อนี้เป็นแนวทางของวันที่3เดือน3 2568 เดือนมีนาเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเขาแล้วก็ตามเคยจ้าวันจันทร์สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ผลฮานอยของมื้อวานจ้าวันที่2สำหรับแยกหน่วยของเฮาจ้า หน่วยพิเศษเด่นไปที่0และ7ผลจ้า01670เด่น0รูด0บนมาหลักร้อยเนาะ สำหรับ70คู่เด่นมาเต็มๆคู่เด่นนอนมาเลยจะเด่น0รูด0มาเด่น7วิ่งรูด7มาจับคู่เข่าตรงๆจะมาเน้นๆเลย70จ้า รอบปกติจ้า1และ9ผลจ้า16547 1ของเฮามาหลักร้อยเนาะสำหรับรอบปกติพลาดไป VIP จ้า เด่น4กับ9จ้าผลคือ83029 29เข่า92จ้าตัวกลับมาเน้นๆเลย VIP จ้าเด่น9หลุด9มาจ้า โอเคปังสำหรับฮานอยแยกหน่วยของเฮามื้อนี้ถือว่าปังเนาะให้3มา2โอเคมาเด้อขวัญเอ้ยจ้าถือว่าปังๆกันไปเนาะจ้า พลาดแค่น้อยเดียวเนาะน้อยรอบปกติเนาะจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามเนาะจ้าตามกันต่อกับฮานอยมาฮานอยแยกหน่วยของวันที่3เดือน3จ้าโอ้มื้อนี้3 3วันที่3เดือน3วันจันทร์วันที่3เดือน3มื้อนี้แอดจอยมีแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคเนาะปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าวันที่3เดือน3ลาวพัฒนาของเฮาก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางแกบ่สิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ดาวโจนส์รอบปกติผลเวลาตี 4จ้าดาวโจนส์ถือว่ามาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวเนาะปังทุกอาทิตย์เลยเนาะจ้ะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาเนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ พลาดแค่มือเดียวสำหรับดาวโจนส์ของเฮาเนาะโอ้โหปังแฮง ฮะ สำหรับมื้อนี้ก็สนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยเนาะจ้ะหุ้นก็ลงให้ตั้งแต่ ตอนกลางคืนเนาะสำหรับหุ้นของเฮาเนาะจะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแอดจอยทยอยลงให้เนาะจ้ะ สำหรับฮานอยพิเศษของเฮาจะวันนี้เด่นอยู่ที่4และ9สายวิ่งสายรูดของเฮาแต่ละน้อยแต่ละรอบตามมักจะชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับให้เป็นแนวทางเด่นละ4คู่จ้า48 49 93สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นไปที่8และ4 4โซนจ้ะ ฮานอยมารวมมื้อนี้คือได้เบิด00 80 81สำหรับเด่น4รูด4จ้ะ ปกติจับคู่40 41 46 47โหคู่เด่น48 84บริจับให้เลยเนาะ0และ7จ้ะสำหรับรอบสุดท้าย01 02เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับ3ฮานอยของเฮาจะน้อยรอบ VIP จะเน้นไปที่79 72 01 04 40 41 82 83 92 95 46 46 48ละกันจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือแอดจอยไดเบิร์น00 00สำหรับ <coughs> ฮานอยแยกน้อยของเฮามื้อนี้คือ4โซนเนาะ เว้าแล้วก็คอแหบคอแห้งเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เว้า เสียงดังหลายกันจนคอแหบคอแห้งเบิดเลยเนาะจ้ะสำหรับ3ฮานอยของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะจ้ะสำหรับฮานอยของเฮาเนาะจ้ะหรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดบ่มักแยกน้อยแยกรอบก็คือมีฮานอยมัดรวมให้รับชมจ้ะที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า